เออ
เออ
โอ้โหโอ้
ตอนที่เท่าไหร่แล้วคะ
โอ้
อันนี้ตอนที่เท่าไหร่แล้วคะจำไม่ได้แล้วค่ะเราหายกันไปนานมากเลยค่ะ
อันที่เจ็ด เจ็ดค่ะ
จริงจริงจริง
ตอนที่9แล้วไหม8 9จำไม่ได้แล้วไปค่ะเจ้าหญิงโวยวายต่อค่ะนี่เขาใคร
ใช่นี่
ไปขึ้นเสลี่ยงเร็วขึ้นเสลี่ยงก่อนเออขึ้นเส
เลื่อนเลยคะ
คือ
อ๋อ
ลี่ยงก่อน
เสลี่ยง
นี่มัน
ไปเร็ว
ใส่เสลี่ยงไป
มันนี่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 
เร็วกระเหลี่ยงขึ้นเสลี่ยงค่ะ
เอา
อุ้ย
ไว้ระวังหล่น
ว้ายกระเทยร่วง ระวังนะคะเดินดีๆนะคะเดี๋ยวร่วง
ไปล่วงไปแล้วหนึ่ง
มานี่
มึงมันมีถังอะไรอ่ะ
นาง
จะบ้าตาย
อะไรอะถังอะไรอ่ะ
รายวันหรือเปล่า
อุ้ยถังอะไรอะหลังถุงอะไรอะ
ทำไงอ่ะเห็นอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวดูสิ
เลื่อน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 เอาเราต้องขึ้น
ขึ้นเสลี่ยง
เออ
ไปข้าง
อ๋อเลือด
เลื่อนเลื่อน
บนนั้นนะ
ว้ายว้าย
ว้ายว้ายมีคนหล่น
อ๋อต้อง เดี๋ยวถังมันจะกระโดดเดี๋ยวถังมันจะกระโดดเดี๋ยวก็ดูนะ
ว้ายถังครับเลย
ว้าย แล้วเอาถังไปไหนอ่ะ เอา
ดึงถังได้ไหม
ถัง มาไว้ไหนเอาไว้
โอ้ยโอ้ย
เอาถังไว้ขึ้นมึงเอาถังไว้ขึ้น
มันหนัก
มึงหรือว่าเราก็เอาถังชนกำแพงวะ
หรอใช่หรอ
โอ้ เออมาลองดู
อะไรอ่ะ
ท่อ
เอ๊ะมันมีท่อ PVC ด้วยอ่ะกูจะทำอะไรเนี่ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวถังมันมีรูเจาะถังมันมีรูเจาะหรือเปล่าไม่มีเนาะ
ว้าย มึง อ้าว
มันยังเปิดไม่ได้
อะไรอ่ะ
อีรูอยู่ฝั่งไหน
มันยังเปิดไม่ได้ อย่างขอย่างงงไปหมด
ถังมีรูไหมหรือว่าเอาถังเอารูเอาอะไรมาเสียบอะไรกันหรือเปล่า
นั่นสิ เอา เออ
คนเหรอ
เออ รอด พกรูอีพกอีนั่นมาให้ด้วยดิคนนึงอ่ะ
อีน้ำเงินน้ำเงินใช่ไหม
นี่เหรอ
เออเพราะว่า
อ่ะ
มันต้องเปิดประตูอ่ะ
โอเคโอเค
แล้วถังแก๊สมันรั่วอีตรงเนี้ย
อ่ะขึ้นไป
อ้าวมึงมีคนเปิดประตูให้เราเจ๊ปอม
เอาเหรอเอา
หยิบอีถังนี่เร็ว
อ๋อมันกดเปิดประตูตรงนี้ได้อุ้ยนี่ไงท่อ
อ๋อมานี่มานี่มานี่ เสียบเลยเสียบเสียบ
หมุนหมุนหมุนเออเดี๋ยวต้องเสียบตรงนี้
ทำไมท่อมันสั้นนะมึงท่อมันสั้นนะ
เออว่ะมันต้องไปหามาเพิ่มเปล่า
เหรอ
นั่นสิ
มันน่าจะมีอีกสักอัน
พวกเราท่อจากตรงนี้ได้ไหม นี่ ขอท่อหน่อย
อ้าว
อ้าวมันก็ตาย ว้ายประตูปิด
อ๋อได้ ช่วยด้วยมึงกูติด
อ่ะมาดึง
ติด
รอด
สโนว์กันแล้ว
ติด
เสร็จแล้ว
สโนติดค่ะ
มาจิกหัวสโนว์กันแล้วมาช่วยกัน
เห็นไหมนี่ฉันปัดบัตรชะออนใหม่ด้วยนะบัตรชะออน
เดี๋ยว
ตรงนั้นเนี่ยเออ
บัตรชะออน
ขออนุญาต
โอ๊ย
นี่เราขออนุญาตเป็นช่างกลก่อนโอ้
ช่วยด้วย
มา
โอ๊ย
เออ
ไปไข่พวกใช้แรงงาน
เออ
โอเค
ประตูมันปิดเดี๋ยวทำไงไปทางนี้ได้ไหมออกนี้ออกนี้ออกนี้
นี่ไงเราก็กลับทางนี้ไง
เออเออเออ
เออเนาะ
อ่ะ
ระวัง
เออ
แต่ว่า
นะคะตรงนั้นติด
เปิดแล้วเปิดแล้ ว
ไปแล้ว
โอ๊ยเดี๋ยว สุราไปไม่ได้
โอ้โห
<laughs>
อะไรอ่ะ ตัวสนุกเหรอ
เจ้าหญิง เจ้าหญิงช่างกลเวอร์
เจ้าหญิงช่างกลนะคะ
มึงอะไรเนี่ย
บอหู
มึงเอาอีนี่ใช้อีกแล้ววะ
โอ้โห
ต้องต่อท่ออีกแล้วว่าเธอ เราจะไปหาท่อจากไหนเอาอันเก่ามาได้ไหมถ้าอันเก่ามามันจะปิดไหม
ปิดดิปิด
ปิดปิด มาได้ป่อมเดี๋ยวฉันจะเป็นไอ้นี่เคยดูไหมวันเดอร์วูแมนอะที่แบบว่าอีชะนีอะให้อีชะนีจับข่าวอันนี้ก็กระเทยก็คือไปมาได้ป่อมไปขโมยท่อเร็วเดี๋ยวฉันจะตักอันนี้ไว้ให้
อุ๊ยนี่เธอมีท่ออยู่ด้านบน มีท่ออยู่ตรงนี้มีท่ออยู่ตรงนี้ เธอ มีท่ออยู่ข้างบนนะเธอแต่ไม่รู้จะเอาลงไปยังไงเอ๊ะ
อ้าวเดี๋ยว ไหนมีท่อข้างบนเหรอเออนั่นไงไปเอาท่อข้างบนลงมา
ไง
เอายังไงอะ
เนี่ย
อ๋อนี่ไงนี่ไงฉันรู้แล้ว ฉันรู้นะ ฉันรู้นะ
อ้าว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 
เออนั่นแหละถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
คิดอะไรอยู่
เอ๊ะ
มันจะไปได้ไหมเนี่ย
เออ โตเอาตีนขึ้นมาโตตีน
นิดเดียว
เออ
หล่อนโดนพื้นน่ะ
เอาสู้ๆกูไม่อยู่แล้ว
อ้าวเออเหวี่ยงขึ้นไปอ่ะ
อ้า
เออ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เออ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะตีลังกาแล้วเร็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 ว
เออ เออ หย่อยโลชิงช้าสองชิงช้าเวอร์
ก็จะเอาของมาช่วยแล้วโอ้
ได้ไหมเนี่ยวันนี้จะถึงไหมเนี่ย
นะ
เอาเร็วนี่
ฉันอยู่ตรงนี้เอาของมาช่วยแล้วช่วยด้วย
เงี้ยวถังมาทำอะไรคะ
เอาถังมาโยกเยกไงเจ๊ป๋อม
โยกเยก โยกเยกเอ่ยน้ำท่วมเมฆ
ตายลอยคอหรือเปล่ามาห่างงอกดคอโยกเยก ไปด้วย
โตฉันคิดว่าหล่อนโดดมันมีแค่นี้นะแต่ฉันอยากให้กระโดดสับตรงนั้นอะอ้าวกะหรี่ล่วงกันหมดเลย
ว้า
ตุยเลย
มาเกียมนะคะ
มา ยังเก็บอยู่ไป
วากันดา
หรือเราต้องดึงลงมาข้างล่างนี่เน็ต
ถังมีซัมติง
ว้าย
อุ้ยลงได้ด้วยว่าดึงถังไป
เลย
เอาถังมาลองหรือเปล่า
ฉันเอาถังมาแล้วเน็ตหล่อนดึงถังไว้เหรอ
เปล่าเปล่าเน็ตมันตกลงไปแล้ว
แล้วทำไมถังมันไม่ตามฉันมา
เราถังด้านดิเอาถังด้านเลยนี่แน่
เอากระเท
ดัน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 
ยกูไอ้อยู่ในรูนี้โอ๊ย
อ่ะ
เอาถังด้านเลย
อย่างคะ
ดันอีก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 นั่นแหละ
โอ้นั่นแหละแล้วก็กระโดดกระโดดเกาะ
เออ
เออขึ้นมาหยิบขึ้นมาหยิบ
ล่าสุดเป็นทาซานแล้วค่ะ
ไม่เออ
นั่นแหละ
โอ้
เก่งมากเลยค่ะ
ลากไปทางนู้นลากไปทางนู้น
ช่วยแต่ พี่กับเธอทำอะไรกันก็ไม่รู้เนี่ย
เอามานี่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 
โอ้แล้วเมื่อกี้เนี่ยมอแต่โยกเยกโอยน้ำท่วมเมฆ
ลากขึ้นมา <laughs> ชี้หมาลอยคอมาเร็ว รอขึ้นนะคะเอวรอขึ้นรอขึ้น เร็วอีเหลืองทำงาน อีเหลืองกดปุ่มด้วยอีเหลือง ดีมากค่ะ
เออเอา
อ้าว อ้าวเดี๋ยวรอเลย
อีเหลืองไปกดให้มันขึ้นกว่านี้สิ
เอาฉันขึ้นไป เดี๋ยวกดตุ่มให้
ป่าจะให้งานไปเลย
อ้าว
เนสตีหัวจะเร็วเนส
แล้วจะขึ้นมายังไงล่ะเนี่ยทีเนี้ย
เอา ไม่รู้ว่าแต่ต้องส่งแรงใจ ส่งแรงใจก่อนเอา
เอา lepommz ขึ้นมาก่อน
จะต่อ
อ่ะ
มาเร็วส่งแรงใจเอาคือ
เออ อีนี่ตกมาจากไหนเนี่ย หน้าเละเชียว
ว้าย หรือเปล่าเนี่ยอุ๊บ
กดสิ
อุ๊บ
เฮ้ย
เอาสวิงกิ้งอีกแล้วไปได้ไหมเนี่ย
I did it again ว้ายมึงกูไปได้ด้วยไปได้ด้วย
ว้ายเลิศ เลิศ
I say with your heart
ตรงนี้ทำอะไรหรอ
มึงหลอดได้ยินเสียงซาวเพลงไหม
ปิดเอาไว้สิ
ปิดเพลงไว้ค่ะไม่รู้เหมือนกัน
เอ๊ะตรงนี้
หลอดเสียง
เอ๊ะมันต้องเอาท่อ
มันอะไรอ่ะ
ซาวเพลงคือเยี่ยวมาก
มาต่ออีกแล้วป่ะหรือยังไง
เอ้า
เน็ตดูอีเน็ต
แล้วทำไงต่ออ่ะ
อีเน็ตอีเน็ตทุ่งมา ทุ่งมา
เออ
ว้าย
เออ
นั่นน่ะไปแกะไม้ไปแกะไม้
โอ้ยโอ้ยก็เธออย่าขี่
อ๋อจิกขึ้นมาจิกขึ้นไป
อย่าเหยียบกันเอง
เอาเอา อ่ะ
ก็เธออย่าเพิ่งเหยียบกันเอง
จิกขึ้นไปจิกขึ้นไป ได้ขึ้นทุกคนค่ะได้ขึ้นทุกคน
ขึ้นด้วยขึ้นด้วยขึ้นด้วย
เอออ่ะโอ๊ย อ้าย อ้ายอ้าย อ้าย
อ๋อ
อ้าย
You got the fire wanna boom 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 โอ้
อ้าย อ้ายดึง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 
อะไรอะไรมึงไง
เออเออเออโอ้เหนื่อยมาก
ต่อมาที่มาจะพักเหนื่อยให้ไปเร็วขึ้นขึ้น
ว้าย
นี่อะไรเนี่ยอีหอยที่บูชายันใครคะ
สีดาลุยไฟค่ะไปเร็วอู้
อะไร
ฮาสเพนยา
อีหอยที่เขาคัดลูกเสือแล้วป่ะเนี่ย
บาบบีมาบางละ ปวกแล้ว
ไปเดิน
ดูลุงต่ำมาดู
ไปทางไหนต่อไปทาง
หาไม้ที่นอน
แล้วไปไหนต่ออ่ะ
ไหนต่อ
หาไม้มาจุดไฟเร็ว
นี่ไงไม้
เออเอาไม้
ตรงนี้ไงเมตรไม้เนี่ย
เออไม้ตรงประตู
เออเอามาเอามา
อ๋อ
ดึงไม้ไม่ใช่ดึงพื้นค่ะ
เออศูนย์ละ
อ๋อเห็นเน็ตปะ
เออ เห็น
มา
ศูนย์ละ
มันใช้ว่าจะทานหินนะเน็ต
ช่วยด้วย
<laughs> ใครเป็นไรคะ
โดนทับโย
อ๋อ
จะเหยียบหัว
<laughs> อยู่ข้างล่าง
เอามานี่เอามาให้ฉันเร็วเน็ต อ้าว
เอออู้
มาขึ้นมา
อู้อู้บอกว่าอู้
อะ
แต่ต่อผ่านหินยังอยู่ดิอ่ะ
โอ้
เออ
มา
มันใช่เหรอ
ล่าสุดสโนไวท์เป็นทาซานค่ะ
มันเอาไม้ขึ้นมาเผาจริงๆเหรอหรืออย่างอื่น
ไม่ต้องใช้ถ่านหินป้าไปเอง
เอาถ่านหิน
ท่านหินอยู่ไหนอะ
นี่ไงอยู่ฝั่งนี้ไง
นี่ไงกำลังรีบ
อ๋อ
นี่ไงเน็ตมาแล้ว
เอาไม้ลงเอาไม้ลง ไปถ่วงอีโว้ยไปถ่วงคนเมือง
อีสโนไว้จะหล่นลงไปตายแล้วดึงมันขึ้นมาก่อน
เอา
ว้าย
อ้าย อ้าย
เป็นอะไร
ขึ้นมาไอ้เดี๋ยวหล่นไอ้
อ้าว
ไอ้ตีหัว
อ้าย
ไอ้ ว้ายว้าย
ไม่ได้จะไปจะไปจับเอาไว้
จะหล่นกันหมดแล้วว้าย ลาก่อนนะคะกระเทย
นอนมาด้วย
ลาก่อน
ไปดีกว่าอ๋อ
ลาก่อน
เออ
ไปไปไม่ได้แล้ว
โอ้ย
มานี่มานี่
เจ๊ปอมเอาถ่านหินมาเอาถ่านหินมา
เอาแบะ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 
มาเอาฉันหยิบออกมาให้ละอ่ะ
นะ เน็ต
เออ เนส
เดี๋ยวเข้า ผมลงไป
เนี่ยทำไมมันงออย่างเงี้ย
ก็ลงไป
อ่ะ
ฉันต้องได้
เนสเนส
เน็ตเร็ว
โอ้ โอ้โห โอ้โห
ไปได้ไหมนะโอ้โห จะได้ทีละอัน
กว่าจะได้แต่ละก้อน
มันต้องเอาอีไม้พับนั้นลงมาให้เราเดินไปมาจากฝั่งนี้ได้อะ
นี่ไงเดี๋ยวหนูยกไปให้แล้วเลอป้อมเขาส่งถ่านให้เจลูก
มา
มันจะง่ายกว่า
มาเจ๊ปอบ ส่งถ่าน
เลอป้อมก็ส่งถ่าน
มึงเห็นไฟมันดับไปแล้วว่า
ยื่นถ่าน
อาทาน
นั่นแหละ แล้วเจ
เออ
เออเนี่ยแบบ
ลูก
ว้าย
รอดรอดฉันว่าเราเอาถ่านกลับเข้าไปเถอะนี่พอไม้มันติดไฟแล้ว
อ้าว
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 ว้าย
ว้าย
เน็ตเดินไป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 
โอ้ย
อ๋อ
เน็ตเดินไป
อ๋อ
เน็ตเอาไม้ไปโอ๊ะเน็ตเดินไปโอ๊ยหนัก
อย่าง
เดินไป
เร็ว
คะอย่าง
ไหนอะ
อย่าง
เดินไม่ให้อีเน็ตเอาไม้ที่มันติดไฟไปจุดอ๋อเอาเตาถ่านเร็วเข้าโอ๊ยหนักแต่ละคน
อ๋อ
อ๋อต้องไปจุดฝั่งนู้นเหรอ
อ๋อถ่านอยู่ในอ๋อถ่านมันอยู่ในรูเนี้ย
ใช่
อ่ะแล้วให้เอาถ่านออกมาทำไมเนี่ย
เออ
ใช่เนี่ยเจะโต้
อ้าวพอถ่านเข้าไปในนั้นเป็นถ่านสีทอง
อ่ะอีหอยแล้วให้เอาถ่านออกมา
เออเป็นถ่านอ้วนขี้
ได้แล้ว
อีหอยงงกระเทยงงไปหมด
อ๋ออย่าโอ๊ย
มาค่ะมาค่ะ
อ๋อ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 หน้าฉันหน้าฉัน
โอ๊ยดูกล่อง หลบไปอ้าวทำไมมันผ่านแล้วตรงไหน
มัน save แล้วว่ามัน save แล้วว่ามันผ่านแล้วป่ะ
อ้าว
โหควันควัน
อ๋อไฟมันไปถึงตรงนู้นแล้วเหรอ
ควัน
บอมบนตซาตา
โอ้ อยู่ที่ไหนเนี่ย
ทำยังไงตรงนี้ทำยังไงเอ่ย
อะไรอ่ะ โอ๊ย
โอ้ยอ้าว
เออ
อ้าว อ้าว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 
ว้าย
ระวังถังหล่นใส่เราต้อง
เราจะต้องทำอะไรอะจับถังเหรอ
เอาไปฝั่งนู้นอย่าให้ถังมันหล่นลงไปป่ะอ้าวอีสโนไวท์หล่นไปแล้ว
ว้าย มันชนโก
อ้าว
โอ้ย
อ้าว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  ตายกันหมดเนี่ย
มาเดี๋ยวให้สเนลไว้เป็นหน้าที่ของสเนลไว้เองค่ะ
อ้าวไม้ตีหัว
สนุก เอาใหม่ ยกขึ้นมาโอเคพร้อมนะ เจเลยโอโซ
มา
ดึงไปเอาไป นั่นแหละดึงไป
โด
ว้าย มานี่มานี่อีเบลมานี่
เจลูกเราต้องยกจากตรงนี้แล้วก็แบบว่าค่อยๆเอาแบบ ค่อยๆดันมันไปอ่ะ
มาฝั่งนี้รอรับแล้ว
ไปนะพร้อมนะ5 6 7 8 5 6เร็ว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 โอ๊ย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 
ทำไมมันเบี้ยวทำไมมันโอ๊ย
ว้าย
หรือว่าเราต้องอยู่คนละฝั่งวะ
ไม่แน่ใจค่ะ ถือไว้ให้แน่นถือไว้ให้แน่น
ถังมันหล่นมาไม่หยุดเลยอ่ะข้างบน
เออ
วิวเดียวเจ๊ป่อมจับเจ๊จับจับ
ถือไว้
ถังว้าย
โอ้โห
ว้าย ไม่คือถังข้างบนมันหล่นมาไม่หยุดเลยอ่ะแล้วพอเราไปมันก็ตีหน้าเราอ่ะ อีถังข้างบนเนี่ย
ฝั่งนู้นไม่มีอะไรใช่ไหมเนท
ไม่มี
มา
เราต้องรอจังหวะที่ถังมันเรารอให้ถังมันหล่นก่อนรอให้ถังมันหล่นก่อน โอเค
ไป
นี่พลาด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 
เออวาง
เออ
พลาดวาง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 
เออ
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 เข
เออ
ยับไม้ก่อน
แล้วก็ขยับขยับขยับ
ด้วยจะด้วย
ไม่ช่วยไม่ช่วยปล่อย
เออ
เออแล้วปล่อย
ปล่อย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 
หล่อนถ้ามัน
เนี่ยมานี่แล้วถังมันทำอะไรวะ
เออ
เขาถามมาทำอะไรอ่ะ
ว่าเราต้องปีนหักขึ้นไปหรือเปล่า
อ๋อถามปีอีกแล้วเหรอ บนนี้ค่ะเจ๊ป่อมบนนี้ทางนี้
เออ
ถ้าอยู่ตรงนี้ถังก็จะไม่เก่งกัง
ปีนขึ้นทางนี้เปล่า
อย่านะถังร่วงทีหนึ่งมีเยี่ยวแตกนะ
เออ
เดี๋ยวยังดันไม่เสร็จเลยอย่าเพิ่งขึ้นไปอีหอยออกมาก่อนออกมาก่อนให้ถังมันชิดกำแพงทางนู้นน่ะ ไม่งั้นมันขึ้นมันติดเอาถังดันมันชิดกำแพงทางนู้น
หนูว่าเราหัน
เออ
เอ๊ะเอ๊ะอ้าว
ผิดฝั่งยังไงไม่รู้
นั่นแหละนั่นแหละ
อ้าวเนท
อ้าวกิ้งกิ้ง
เราหันถังผิดฝั่งเว้ยเราต้องเอาอีกด้าน
เออมันจะได้ไม่กิ้ง อีหอยอย่าเพิ่งขึ้นไปบนถังนี้ลงมาก่อน
อ๋อด้านแขวงเนี่ยเหรอ
เออหันทางนี้ไปเออหันทางนี้ไป
ใช่เออ ค่ะโอเค
เออนั่นแหละปากขึ้น
เออ
ไอ้เหี้ยต้อง
เนท
โอ้ยอีดอกกล้ามขึ้นเลยอ่ะ
เออ อีหอยถังเลย
กล้ามขึ้นเลยอ่ะ
อ่ะค่อยๆขึ้นทีละคนอ่ะเดี๋ยวป้อมไปก่อนป้อมไปก่อน
อีดอกกล้ามขึ้นเลยอ่ะ
เนทหล่อนดูตรงนี้สิเนท
ขึ้นไม่ได้เว้ย อ๋อขึ้นมาจากตรงนี้
มา ทุบได้ไหม
ใช่
ทุบได้ไหม
เดี๋ยวป้อมขึ้นได้ไหม
ได้อึ๊บ
โอเคเออ
เออ
เออ
ทำอะไรกันคะทำอะไรกัน
เออ
ทุบกำลังทุบรถอยู่
พังประตู
พังประตูอยู่เหรอ
ดูสิ ดูสินี่มีกระเทยอาละวาดพังประตูไม่ได้ ทำไมเธอไม่เอา
ปล่อยหนูออกไป
ทำไมเธอไม่เอาท่อไปส่งกันตรงนู้นเนี่ยอย่าให้เออร์ซูล่าต้องสอน
ไปค่ะ
นี่
รอ
ส่ง
เอาท่อลงมาแล้วเอา
เออ
ท่อลงมา
อุ้ย
ส่งมาแล้วส่งมาแล้ว
อุ้ยโอ้ยหาท่อทับหัว
อ๋อ
โอ้
ท่อทับหัว
โอ้
โอเคเดี๋ยวต้องขึ้นไปรับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ต้องขึ้นไปรับข้างบนคนหนึ่ง
ใจเย็นๆนะอึ๊บอึ๊บอึ๊บ
อ่ะถืออยู่อ่ะเร็วหนัก
รอจะมารับแล้ว
เออร์ซูล่าได้ อึ๊บ โอ้ยหาท่อนี้ ท่อหนีบท่อหนีบท่อหนีบจิ๋มเออ
อ่ะ เอาท่อไปเอาท่อไป
โอเคอึ๊บโอเค
ปล่อยเลยนะ
อ่ะ
นี่ twerk twerk
โอ้ยโอ้โห อีดอกหัวแตก
twerk
เจลูอย่าเพิ่งลงมานะเจลูอย่าเพิ่งลงมา
อ่ะลินลูลินลูลินลูมาเอาท่อไป อ้าว
อย่ามาจับมือฉัน
อร่อยนะจับมือฉัน <laughs> อย่ามาจับมือฉันนะ
เอามายานนึกสิเร็วแล้ว
แป๊บนึง
ยกขึ้นมาแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวฟาดหน้าให้เลย
เอาไป
โอ้ย ไหนล่ะไม่เห็น
เออ
อ้าวทำไมมันตรงเตงอ่ะ ทำไมฉันไม่หล่นนะ
ไอหอยมันห้อยอยู่นั่นน่ะ
อ้าย
เอาลงไป
ตกแล้วตกแล้วอ้าว ดึงให้มาดึง
อ้าย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเจ็บปอก
เออ แป๊บหนึ่งรอนิ
เจ๊ปอไปเอาฝั่งนู้นสิ
ทาช่วยอยู่
ฝั่งนู้นผลักเร็วผลัก
นิชาเออ
เอาลงมา
เอาเลยเอาค้างไปเลย
เอาอีเมจ้า
มาลงมา
เออ
ไปจ้า
แล้วประเด็นคือต้องต่ออะไรยังไงเนี่ย
อ่ะกระเทยต่อท่อแล้วค่ะอีหอยเป็นช่างประปาเวอร์ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมานั้นไม่น่าใช่นะเบล
ท่อเราต้องต่อนี่ก่อน ต่อ
อีเบลนั้นไม่น่าใช่อีเบลเอานั้นออกมาก่อนเอาอีสามแง่งเข้าไปต่อ
อ้าว เอามึงมันหลุดได้มึงมันหลุดได้
อ้าว เจ้าหญิงประปา
อยากมีผัวแบบนี้ในวัดนะต้อง
เอาอันที่สโนไวท์อะเสียบเข้าไปฉันว่าใช่ไหมเฮ้ยอันนั้นมันไม่ใส่ได้เหรอเพราะว่ามันเป็นหัวใหญ่กับหัวเล็ก
เอย อุ๊ย
นั่นดิ
มันไม่ได้เป็นหัวเล็กกับหัวเล็ก
อะไรอย่าง
อืม
สู้ๆนะคะเดี๋ยวจะไปแล้วนะ
อ่ะอีหอยนี่กำลังหาทางปีนอยู่อ่ะอีเหลืองเนี่ย
ใช้ทุกอย่าง ใช้ทุกอย่างในการ
แบกทุกอย่างมาหมดอันไหนลองปีนดูสิถ้าปีนได้ก็ไปทางนี้อ่ะ
เออ
ฮึบ หอยเอาใหม่ เอา
ทำ
ไปเร็ว
มีไก่
เออมาเร็วกันไปต่อท่อแล้วอีห่ายากเกิน
หลุดแล้วค่ะ อ่ะ เออโอ้ยตรงนี้ก็หัวโขกโอ้ยหัวโขกมีอะไรไม่รู้ดำๆโดนหัวด้วย
อ้าไปค่ะล่าสุดกระเทยอ๋อ
หล่อนเดี๋ยวดูแล้วหล่อนดูฉันตกไปตายแล้วดูฉันตอนตรงลงมานะหล่อน
อะไรลงไปทำไมคะ
เดี๋ยวเขาดูตอนนางลงนะ
ว้า หัวโขกโอ้ยเนี่ยแล้วก็เนี่ยดูเนี่ย
ว้าย อีหอย นี่ยังไงเนี่ยเราต้องทำอะไรกับอีท่อบ้านเนี่ย
อย่าบอกนะให้เอาท่อจากฝั่งนู้นมา
เดี๋ยวมึงดึงนะ
ว้าย
อย่าบอกนะให้เอาท่อจากฝั่ง
อุ้ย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 
มึงแล้วตรงเนี้ย
นู้นน่ะ
โอ้ นั่นมันประตูที่เรามาจากทางเมื่อกี้นี้
อุ้ยอะไรอ่ะมึงอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ว้ายเดี๋ยวหลอดว้าย
มาเร็วหล่อนฉันเดินดึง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 ดัน
วิเกือบ
เลยเอาแบะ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 
ว้าย
โอ้
โอ้โหเจ๊ปอบมันหล่นมาโคตรโคตรปวด
แกเขา
โต้บอกเลยนะหน้าหักโต้หน้าหัก
หลังหักกูเห็นแล้ว กูเห็นแล้ว
หมอตกมาจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคนทุกคนมองขึ้นไปบนรถเนี่ยที่เรายืนอยู่มันเป็นรถเครนที่กำลังอันนั้นของอยู่ข้างบนมันเหมือนกับมันควบคุมได้อะ
เออว่ะ
เขาคุมยังไงอ่ะ
ยังไงขึ้นเหรอเอาขึ้นแล้วเหรอ
ตอนเราต้องปีนขึ้นไปข้างบนป่ะเพื่อที่จะไปควบคุมรถเครน
อ๋อ มีท่อนี้ นี่ไง
เออ
ขึ้นได้แหละ
ไม่รู้
ขึ้นได้เหรอ
เดี๋ยวเนี่ย
นี่มึ
อ่านมือ
งรอถัง
ได้ขอเป็นคนบังคับละกัน
ต้องปีนขึ้นไปข้างบนน่ะ
อีเน็ตมึงรีบดิ
เอสกูจะเป็นคนบังคับอีเวน
อ๋อฉันรู้แล้วเราต้องบังคับเพื่อที่เราจะไปฝั่งนู้นที่มันมีอีถังสามอันแน่ๆเลยอีถังสามอันกลมๆเราต้องไปหมุนอีนี่มา
เจ๊ต้องหนูจับไว้ให้ขึ้นไป นั่นสิ
วิมึงโอ้ย
โอ้ยอย่าทอดทะลุทอดทะลุ
เอาท่อเก็บเข้ามาก่อน
มาค่ะกดท่อ
รีท่อที่ทำอะไรกับมันเนี่ยงง
เจ๊เป่า เอาสามเหลี่ยมนี่ออกไปดิ
ไม่สามอันมันต้องต่อเหมือนเดิมไม่ใช่หรอ
เอามันออกไปเจ๊เป่ามันออกไป
จะเอามันออกไปไหน
มึงมันไม่ทำงานมึงมันไม่ทำงาน
อ๋อ
อีมันเหมือนขาดไฟเลยอ่ะมึงไปต่อท่อนี้
นี่ไง
อ๋อ
อุ้ยเนทให้กูไปก่อนเนท
นี่ไงรถมันทำงานแล้ว
อ๋อแย่แย่แย่
รถมันทำงานแล้วแต่เราต้องปีนขึ้นไปข้างบนนั่นไงนั่นไงนั่นไง
อุ้ย
ใครบังคับรถอยู่อ่ะว้ายรอด้วยรอด้วย
โอ้ยเออสุราอยู่คนเดีย
บอก ก็รู้ว่าใครอย่าบังคับรถอ่ะ
ว
ว้าย
โอ้ยเออ
มึง
เออโอ้
มันเยี่ยมมากเลยอะค่ะขับรถได้ทุเรศนี่เป็นไงเป็นไงฉันเป็นคนวางเองเป็นไงโอ๊ยโอ๊ยนี่เปล่าไม่ได้
โอ้ เจ็บเจ็บ
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
รู้ทำลูก
ขึ้นเร็วขึ้นมา
ขึ้นมาเร็ว
ไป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 
หย่อยอย่าลืมเกาะด้วยนะเดี๋ยวอีนั่นมันเหวี่ยงแล้วตกลงไปตาย
ขออยู่ ขออยู่จะลุกขึ้นมาจะลุกขึ้นมานะ
แป๊บนึงขอทำได้แบบโอ้ยถ้าหล่นมันจะได้เจ็บเจ็บอี
จะยังไงเจ๊
ขึ้นมา
อะไรนะเดิน
หา
สอง
โอเค
ที่เกาะหาที่เกาะ
นะ
โอ้ก่อน
หาที่เกาะ
ก่อนก่อนก่อนโอเคโอเคก่อนแล้วก่อนแล้วเรือป้อมปล่อยเลยเรือป้อมเลยวะ
มันเกาะไม่ได้เหรอ
เรือป้อมเกาะที่เกาะ
ลงแล้วไว้ว้ายไปไหน
ค่ะ คนค่ะ
ว้าย
แล้วทำไมกูอยู่ตรงนี้กันเนี่ย
แล้วทำไมไม่กระโดดลงมา
โอเคโอเคเดี๋ยวเริ่ม
มาทางนี้มาทางนี้
ข้างบนมีอะไรบ้างอ่ะ
ไอ้เด็กอีเวน
หลอดจะเน็ตข้างบนน่ะเน็ตข้างบนมันมีท่ออีกอันนึงอ่ะอี
อย่ามาจับมือฉัน
เออนั่นไงนั่นไงสีน้ำเงินสีน้ำเงินท่อน้ำเงิน
แล้วแบบใครเป็นคนขับใครเป็นคนบังคับแต่อีเนสเนี่ย
ได้เหรอ
อุ้ย
มันไหลลงไปเนี่ย อะ
ว้ายมึงกงล้อกงล้อสวรรค์
เอานั่นลงมาแล้วเหรอ
ฉันเอาลงมาแล้วเอาลงมาต่อเมื่อกี้แล้วหล่อนอีนี่หมุนได้ด้วย
โถเอ้ยไม่บอกกันเลย
เออ
นี่ไง
อะไรเนี่ย
มันทำไมมาถึง
อะไร อะไรบ้าง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยากติ้วกีขอติ้วกีด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
หมุนนะ ว้าย ขึ้นไปไหนเนี่ย
คือข้างบนนี่
ว้าย
เออแล้วป๊อปแล้วเดี๋ยวขอจับก่อนโอเค
ว้าย
ใช่ไหมแล้วอุดป๊อป
ว้าย อีจะโดนมาดึงมาดิ
มันเอาวันนี้มันเอาวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย
เอาลงไปลงไป แล้วเราขึ้นมาทำไมอ่ะเอาลง
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ว้าย ว้าย
อะไรกัน
อีหูเรามาค่ะกันลีได้เวลา
ไปไหนอะ
โอ้ยโอ้ยจะไป ไปฝั่งนู้นนะที่เน็ตอยู่อ่ะในโดมในกรุงโรมอ่ะเจ๊ป๋อม
มึงมันคือ
เข้ากรุงโรม
ตรงนั้นมันคือทางจบแล้วนะ เราต้องไปให้ถึง
เหรออ้าวเจ๊ป๋อม
รอด้วย
ถ้ารู้งี้เราลอยกันไปตั้งนานแล้วน่ะ
ใช่ใช่ว้าย
อ้าว
อ้าว หอย
ก็ฉันจับไม่ทันอ่ะมันตกก่อนอ่ะ
<laughs>
รู้งี้ไปตั้งนานแล้วอ่ะ
อ่ะวันนี้อะไรเนี่ยน้ำแข็งหิมะเชียจบค่ะ
โอ้ย
ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ด้วยนะคะเดี๋ยวไว้เรามาต่อกันด่านหิมะรอบหน้าค่ะรอบนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย